안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของ LISA กันนะครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมี flight บินนะครับที่ LISA เนี่ยกำลังจะบินไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับจู่ๆเนี่ยน้องลิสก็ปรากฏตัวที่สนามบินนะครับนินจาฮาโตลิซ่านั้นเริ่มเดินทางแล้วมีสื่อเนี่ยไปรอถ่ายรูปไปรอไลฟ์นะครับแต่ว่ามีการกั้นสื่อเอาไว้ไม่ให้สามารถเดินตาม LISA เข้าไปได้ถึงข้างในก็เลยไม่มีใครรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย LISA จะเดินทางไปที่ไหนกันแน่นะครับลุคสนามบินในวันนี้เนี่ยก็คือเท่บาดใจเลยนะครับ hoodie ที่เป็นแบบชุดวอร์มเข้าเซตกันแล้วก็มีแจ็คเก็ตหนังคลุมทับด้านนอกอีกทีหนึ่งนะครับมีความเท่แล้วก็ความทะมัดทะแมงนะครับ LISA ก็มาแบบว่าหน้าสดๆเลยทุกคนดูเหมือนน้องนั้นเนี่ยกำลังจะไปพักผ่อนหรือเปล่านะครับแฟนๆบอกว่าจะบินไปที่ไหนไม่รู้จะมีงานอะไรหรือเปล่ายังไม่ทราบแต่ว่าถ้าหาก LISA จะบินไปเพื่อพักผ่อนเนี่ยแฟนๆก็โอเคเลยไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้ว่าไปที่ไหนต่อให้ LISA นั้นเนี่ยจะไปที่ไหนก็ตามในใดของโลกใบนี้เนี่ยถ้าหาก LISA อยากพักผ่อนก็เต็มที่ไปเลยแฟนๆพร้อมที่จะรอ LISA กลับมาและในช่วงนี้ก็พักผ่อนให้เต็มที่เลยเพราะว่าน้องเหนื่อยมากแน่นอนนะครับบินกันรัวๆจากประเทศนั้นไปประเทศนี้แถมยังไปทำงานในทุกๆเมืองทุกประเทศที่ไปด้วยกว่าที่จะได้พักเนี่ยก็รอคอนเสิร์ตที่ไทยจบและกำลังบินกลับมาถึงเกาหลีใต้แต่ว่านั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยน้องก็บินอีกแล้ว บางส่วนก็บอกว่าหรือ LISA จะมีงานอะไรนะเซรีนเขาจะมีงานอะไรลับๆไว้หรือเปล่าที่ไม่เชิญสื่อหรือว่าไม่ได้บอกกล่าวอะไรใครไว้ LISA อาจจะบินไปร่วมงานของเซรีนไหมเพราะคุณพ่อเฮดิเขาก็ติดๆอยู่เหมือนกันนะครับไม่ค่อยเชิญสื่อไม่ค่อยออกสื่ออะไรมากมายถ้าหากว่าไปร่วมงานเนี่ยอันนี้ก็น่าตื่นเต้นมากๆว่าจะเป็นงานอะไรแบบไหนยังไงกันมี2ฝั่งนะครับตอนนี้เนี่ยมี LISA บินไปพักผ่อนต่างประเทศและก็มีที่ LISA จะบินไปร่วมงานของเซรีนหรือว่าเป็นงานลับอะไรอีกหรือเปล่าที่ยังไม่ได้บอกใครรอเซอร์ไพรส์ในวันงานทีเดียวตุ้มนั่นเองนะครับแต่ว่า LISA บินเก่งเหลือเกินครั้งนี้น้องเดินทางไปคนเดียวด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากเป็นงานจริงๆก็อาจจะไม่ใช่งานของวงจนแฟนๆแซวว่าเป็นสาวนักบินนะครับบินแบบลับๆด้วยแทบจะไม่ได้บอกใครอะไรเลยวาร์ปเก่งมากๆนี่คือนินจาฮาโตริซ่านั่นเองนะครับนอกจากวันนี้เนี่ย LISA จะไปที่สนามบินแล้วมีแฟนๆสังเกตเห็นด้วยเหมือนน้องจะตัดผมหรือเปล่านะครับเพราะจากการที่ดูเหมือนเอาหมวก hoodie คลุมไว้นะครับด้านในจะเป็นผมสั้นๆแต่ว่าเราสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ยเหมือนน้องจะเอาผมไปไว้ด้านหลังมากกว่าก็เลยทำให้เห็นแค่ประมาณผมประบ่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีผมที่ซ่อนอยู่ด้านหลังอีกแต่ hoodie เนี่ยคลุมไว้เท่านั้นเองแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช่เรื่องจริงหรือเปล่าที่แฟนๆบอกว่า LISA น่าจะมีการตัดผม ตัดไม่ตัดยังไงหรือว่าจะบินไปเที่ยวไปพักผ่อนหรือไปทำงานยังไงต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่าหลังจากนี้LISA จะบินตรงไปลงที่เมืองไหนประเทศไหนยังไงทุกคนก็ร่วมอวยพรให้กับLISAนะครับ safe flight เดินทางถึงที่หมายที่LISAจะไปเนี่ยแบบปลอดภัยแล้วก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นในทุกๆที่ที่LISAจะไปเลยนะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเรานำมาแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง